Hold up, just stop for a minute, please. I didn't catch your drift. More death than legs on a millipede.
อืม สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว Game เอ้ย ไม่ใช่ เรามาถ่ายคลิปกันเล่นๆอืมตอนนี้ไม่สบาย ไม่มีอะไรทำมาพูดง่ายๆ เราลองมา test macro กัน แล้วก็โปรแกรม Xmouse ครับ ว่าอันไหนจะดีกว่ากัน เดี๋ยวตอนนี้ก็รอคนอยู่นะ รอคนกด กด มึงเข้าอีเวนต์กันทำไม มีอะไรให้เข้า ว่าเข้าแล้วได้ตังค์ ทำไม ถ้าเข้าแล้วได้ตังค์นี่กูเข้าทุกอันเลยทุกชั่วโมง อืมนาเทนก็เข้ากันอีกคนนะนะ อืมมีเข้าอีเวนต์แล้วเข้า shop ด้วย น่าภูมิใจอะไรอย่างนี้ เอ้ย เดี๋ยวเราขอเข้าอีเวนต์ด้วยดีกว่า อืม อืม อุ้ย ใส่แล้วนี่หว่า ว่าแล้วทำไมแม่นนะคนนี้ อืม กดเถอะ กด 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 นาเทนย้าย ย้ายไปซ้ายแล้วก็ขวา ขวา กด เอ๊ะ เขาอยากรู้ว่าพรีเมียมนี่มันได้มาจากอะไรนะ อืม มาไปซื้อซองควงสงสัย ผมไม่ใช่กลับออกมาจากอีเวนต์ร่างผู้หญิงร้อยสามสองซองควงมาโคเลสเอ้ยเลเซอร์มา ลา ลาบเลย โอ้โห ทำไมเป็นกับไอ้นี่ช่วยกันเชิญนะ เชิญ เชิญยศหกดาวมาใช่ไหม เฮ้ยเราว่าให้ตามก็ได้ไปเชิญยศดาวมาขึ้นมาจบ อ่าเชิญแล้วกระโหลกมา กดเลยนะเทน ถ้า กดเถอะ กด มันมีมี อืม อืมเตะได้เตะเลย อืม เราเรามามา cast Game กันนะครับ เพื่อมาเล่น อืมอืม เอา อ๋อ อืม มึงจะเข้าอีเวนต์ทำไม เดี๋ยวกูเตะนะปรากฏ โอเค เริ่มสามสองหนึ่งเริ่ม เอาเฮ้ย เฮ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้วศัตรูอยู่ที่ระยะสองร้อยหลา อุ้ยเอ้าเฮ้ยมาโคทำไม ทำไมทรยศข้า อืมมาโคไม่ติดเดี๋ยวครับอ๋อ กูเผลอไปเขียนผิดตรงมาโค มาโคใช้ไม่ได้ ฟอง เฮ้ยใครอยู่ด้านหลังวะ ยิงกันอยู่ตรงไหน นี่อะไร นะครับนี่คือการสองลุมหนึ่งเป็นอะไรที่แฟร์มาก นี่คือการวาง ซี ห้า นะครับ เดอะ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 เนซันเดอร์เนซันเดอร์ เดอะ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 เนซันเดอร์ เฮ้ยมาละ รู้สึกเอาเปรียบเขามากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ไปไปมามา โอ้มเขาเอ้ยเฮียใครใครใครวะวะ ตกใจหมดเลยขอเอ้ยนาเทนเดี๋ยวพอก่อนจะโพสต์ช่วยเซนเซนเซอร์ตรงคำหยาบด้วยนะ อ้าว ไม่ออก ตีลังกาหลังเลยนะครับท่านผู้ชม เดอเดอเดอนี้ อ้าวนาเทน The blue set you know the blue set you know แล้ว อ้าว โดดลงไปล่างสุดพอดี มันอยู่ไหน แต่เดินไปชิดขวานะครับเราจะไม่เอาเปรียบมัน นี่คือการชิดขวานะครับเราจะไม่เอาเปรียบอ่ามีเฮ้ยเอ้ยทำไมแคนสัญลักษณ์คุ้นๆวะ อ๋อตกใจ ตาฝาด อืม มิดคนละไอสัญลักษณ์เดียวกันหรือเปล่ามิดนะ เฮ้ยในในฐานเรา ฐานเราสองตัวเลย บน ขอย้ำอยู่บน อ้าว อ้าวอ้าวโดดไปบู๊เสือกโดดตาย หมุนอะไร You spin my head you know ไอ้เหี้ย นาเทนบอกถึงกับงง ริวจะไม่ยุ่งเรื่องนั้น เราเอาเปรียบเขาอย่างแรงเขาขอให้ยศดาวไปอยู่ทีมนู้นเถอะ จะได้เจอสูสีกันหน่อย ตอนนี้ท่านผู้ชมครับผมเลือดเอ้ยเฮ้ยใครอยู่ด้านล่าง ชอบมากเลยไต่ลง เฮ้ยบอกแล้วคลิปนี้งดคำหยาบเดี๋ยวเด็กมาดูแล้ว บอกว่าพวกเราเล่นกาก อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนแมทบูเซ็กยู จัดเป็นดอก เลือดเหลือหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ดูนี่มันจะยิงเฮ้ยเดี๋ยวลอง ลองเล่นอะไรไม่แฟร์หน่อยนะเห็นเขาจะโดดลองลองโดดฆ่าตัวตายดูนี่มันจะยิงเขาทันไหม โอ้ย ยิงยิงมาสองแม็กมันยังไม่ตายนะครับเพราะว่ายิงไม่โดนเลย โหนี่จากสี่สิบนัดเหลือยี่สิบแล้วนะครับ เออตายสักที โอ้ย ตานี่โอ้ยตกใจหมดเลย ดูนะครับ มาเฮดช็อตเลยนะครับท่านผู้ชม อ้าวตีลังกานะครับเลือดเหลือสองก็ไม่น่าจะสู้ไหวนะก่อนตายเลือดเหลือสองฆ่าไปสี่เว้ย นี่ นี่นี่คือการนี่อ่ะเฮ้ยเออจะตัดคลิปก่อนแล้วนี่หว่าเออนี่คือการเทสนะครับว่าโปรแกรม X Mouse กับ Macro อันไหนดีกว่ากันนะครับซึ่งดูจากคะแนนได้เลยสิบต่อเจ็ดนะครับ ไม่ดีแล้วล่ะนาเทนหลัง อะไรเนี่ยเจอลูกซอง ไอ้ยา โน้ตมาแล้วโน้ตอุดมนะครับเล่น PB อยู่ โน้ตอุดมนะครับเล่น PB อยู่นะครับ แต่ไม่ได้เฮ้ยเขาว่าถ้าเกิดพูดชื่อโน้ตอุดมนี่เหมือนเป็นการด่าเขาหรือเปล่าวะเพราะกูรู้สึกมัน ขอโทษพี่โน้ตด้วย พอดีเป็นแฟนพี่โน้ตอะ แฟนคลับ เอ้ยอย่าโดดฆ่าตัวตายอย่าโดดฆ่าตัวตาย เสือกไม่ตายโคตรมัน เฮ้ย นาเทน นี่คือการอะไรเอ่ย อุ้ยนาเทนขอบคุณ เฮ้ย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 นาเทนได้จับกล้องไว้ไหมเมื่อกี้ จะโดดขึ้นกำแพงโดดข้ามเลย แต่ตายไหม ต้องมีไฟ ไงจ๊ะ แล้วอ้าวเฮ้ยทำไมทำไม ทำไมถึงเราทำไมทำไม อย่ามันโนอย่ามันโน ลาดน้ำโมมันลาดหรือว่าอะไรนาเทนเขาจำเนื้อไม่ได้ เฮ้ยใครแวบๆอืมอย่ามันโนมอย่ามันโนมลาดน้ำโมไว้เลย มันโนมอย่ามันโนมอาจารย์เข้าไว้ อืม อย่ามันโนมอย่ามันโนม มามาเปิดปาระเบิด ซี ห้า ข้ามไปหอนู้นกันนะครับ นั่นโอ้โหหัวแตกเลย ไม่น่าปาเล่นเลยอยู่บนตรงกล่อง นาเทนทำไม ทำไมทั้ง ยี่สิบสองต่อสิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบสองต่อสิบเอ็ด ไอ้โบโทสลับไอ้โบโทสับ โบโทสลับ ทำไมพูดไทยไม่ค่อยชัดแล้ววะ กูคิดถึงโรงเรียนไงทำไมไม่ได้เรียนนานพูดไทยไม่ชัด กูคิดถึง อยากกลับไปเล่นกับเพื่อนนะ เกมกับเพื่อนนะกูชอบเล่นกับเพื่อนมากกว่าสนุกกว่า ลดน้ำหนักด้วย ไม่ต้องกลัวอ้วนอันนี้นั่งเล่นเกม ไม่มีใครชวนเล่นคนเดียว อย่ามันโน้มอย่ามันโน้ม อย่ามันโน้มอย่ามันโน้มเดี๋ยวดูดูมาดูซีไฟกันนะนาเทน โอ้ย เดี๋ยวมาดูซีไฟกันนะครับ เฮ้ย เอ้าซีไฟกดไม่ทันเซ็งเลย โน้ตนะครับพี่โน้ตอืม อืมจำชื่อใน เอ คิว เขาได้ไหม ชื่ออย่างร้อย จริงๆเขาจะตั้งแบบเท่ๆแต่ว่าพอดีมันแบบ อินเทนะนะ ชอบแคร็กอะ ตีกันกลางหลังเลย ใครออกมาคือตายอย่างเดียวนะเทนอัดอัดไว้เลย อัดไว้เลยเขาจะกด ซี ห้า แล้ว นาเทนมันบินได้ นาเทนอ่ะโดดฆ่าตัวตายเลยเอ้ยอย่าเหอะ อู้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 นาเทนนาเทนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิดชิดชิดแมงสาบแมงสาบโอ้ตกใจหมดเลย เอ้ยแมงสาบแมงสาบ โอ้ยแมงสาบเอาสักกูตกใจเลย ตัวมันเริ่มเลยมาเกาะมืออยู่เกือบกรี๊ดแล้ว ไม่อยากกรี๊ดเดี๋ยวพ่อแม่ตื่น โอเคทำไมพวกเธอกรี๊ดกันได้ว่าแบบแบบโอ้กูอยากกรี๊ดมากเลยแต่เวลากูกรี๊ดนะ เอ้ยไม่กูอยากตะโกนกรี๊ดมาจากไหนมึงพากูพูดที่ตลอดเลยนะนาเทน นาเทนแย่นะ อยากจะตะโกนนาเทนนี่พาเขาเป็นผู้หญิงตลอดเลย นาเทนเพื่ออะไรเขากำลังไปได้ที่ใจ เพื่ออะไรนาเทน อย่า